กำลังส่งอาหารอยู่นะ พี่ที่พี่เอ่ออะไรวะพี่แพทอะ ที่เอารถผมไปนะ บอกเอาไปได้กี่วันเองวะเนี่ยไม่กี่วันเองบอกรถหายครับ บอกหายรอบสองเนี่ยนะ กำลังส่งอาหารอยู่นะ พี่ที่พี่เอ่ออะไรวะพี่แพทอะ ที่เอารถผมไปนะ บอกเอาไปได้กี่วันเองวะเนี่ยไม่กี่วันเองบอกรถหายครับ <laughs> ให้ผมดูเอกสารหน่อยก็เดี๋ยวเดี๋ยวหาเอกสารให้เขา โอ้ยอะไรจะขนาดนั้นบอกหายรอบสองเนี่ยนะ <laughs> ผมก็ เอาเอาเอาเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน ความซวยซวยจริงๆนะ สรุปไม่มีนะมันมีแต่อีคันคันเนี้ยคันปัจจุบันของผมเนี่ย คันนั้นหายไปไหนไม่รู้อ่ะ เออหายไปไหนวะ ไม่รู้ว่าติดรถไปหรือว่ายังไงก็ไม่รู้เนี่ย เรียบร้อยแล้วไม่ได้คืนหรอกเรียกตำรวจมาตำรวจจะดูให้ก็เท่านั้นแหละ ไม่มีทาง เรียบร้อยไปแล้ว โอเคเดี๋ยวผมโทรบอกเขาก่อน
รถรถเก่าพี่โอนี่คือผมมาล็อกคอไว้นะแล้วผมพักแบบเอาขาตั้ง มันมันถีบทีเดียวคือคอตั้งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ถีบก็หัก
หรือว่าแค่หัก อ๋อถีบใช่ไหม
ถีบก็หักแล้วมันอ่อนมันไม่ได้นั่นเนี่ย
ผมเข้าไปแค่สิบนาทีเองนะพี่เต็มที่สิบห้านาทีไม่เกินเนี่ยเอาเจ้าแมทเอาเข้าห้องน้ำข้าง
เขาโทร อ๋อผมโทรไปแล้วนะพี่เขาโทรหาตำรวจนะครับ โทรหาตำรวจแล้วทีนี้ ตำรวจขอดูใบเอกสารที่เราซื้อรถมา ผมผมว่ามันอยู่ใต้เบาะนะผมไม่ได้เก็บแต่ไม่แน่ใจว่ามันอยู่หรือเปล่าไง แต่แต่ที่ผมไม่มีไง คือประเด็นคือแบบนี้ผมก็เลยบอกว่าพี่ เอาอย่างนี้นะ ทำใจมันยังไงก็หายหาไม่เจอหรอกพี่เขาแบบ เขายังไม่รู้ฤทธิ์ไอ้พวก ที่อยู่ที่นี่ซะแล้วนะว่าเป็นยังไงนะเขาบอกว่าเขาจอดแล้วไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรสักอย่างที่ออกมารถหาย เรียบร้อยครับผมก็เลยบอกพี่ พี่ต้องทำใจนะแล้วก็ช่วยเหลือตัวเอง ผมช่วยอะไรไม่ได้แล้ว เพราะผมได้ให้พี่ไปแล้วนะครับ เท่ากับรถคันนี้มันเป็นของพี่แต่ผมไม่ได้บอกเขานะผมก็จะจะบอกตรงนี้เลยถ้าพี่ดูเท่ากับรถคันนี้มันเป็นของพี่ พี่ก็ต้องรักษามันแต่ถ้ามันหายอันนั้นมันก็เรื่องของพี่แล้ว นะครับผมช่วยเหลืออะไรไม่ได้แล้ว เพราะหายที่เนี่ยโอกาสเจอ ยากมากนะครับและยิ่งรถมันใช้งานได้ดีสมบูรณ์เนี่ยตอนที่รถผมหายนะรถผมมันพัง รถผมมันจอดอยู่มันพังถ้ามันไม่พังมันขโมยไปแล้วครับ พอมันพังมันสตาร์ทไม่ติดเนี่ยมันก็เลยเอาไปจอดทิ้งข้างโรงเรียนของผมอ่ะ ตอนที่หายนะคันนี้แหละคันที่ให้พี่แกไปนี่แหละ เออ โอ้โหอะไรจะซวยซับซวยซ้อนขนาดนั้นผมบอกแล้ว อยู่อเมริกากว่าจะตั้งหลักได้นะพี่ บอกกันนะเป็นปีอย่างที่ผมเคยพูดกับพี่แล้วไม่ใช่ว่า เดือนสองเดือนสามเดือนอย่าหวังเลยฮะ เป็นปีไปแล้วกว่าจะตั้งหลักได้ครับแต่ถ้าพี่มีตังค์มาเยอะโอเคอันนั้นไม่ใช่ปัญหาพี่จะอะไรก็ได้ โอเคไม่เป็นไรพี่ตั้งใจทำมาหากินทำ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอย่างอื่นนะถ้าจะปรึกษาก็ โทรได้ตลอดไลน์ได้ตลอดนะครับ พี่มีคอนแทคผมอยู่แล้วนะครับ ปรึกษาได้ทุกอย่างนะครับ ก็เอาสู้ๆแล้วกัน ได้แต่ให้กำลังใจกันนะฮะ ที่นี่เผลอไม่ได้อะถ้าไม่ล็อกก็เรียบร้อยครับรถรุ่นน้องผม จักรยานส่ง เดลิเวอรี่ เนี่ยขึ้นแค่ขึ้นตึก มันล็อกล็อกไอ้นี้ไว้นะล็อกกับล็อกล้อกับ swing arm ไว้เอากุญแจล็อก มันยกทั้งคันนะยกทั้งคันเอาขึ้นรถตู้ไปอ่ะ พอมันลงมาแล้วรถมันหายแล้วมันก็ไปถามคนแถวนั้น คนแถวนั้นบอกว่าเห็นมันยกขึ้นรถตู้ไปจบแล้วครับจบตามหาเหวอะไรไม่ได้แล้วที่นี่ ไม่ได้ แบบไม่ได้ตามกันง่ายๆแล้วก็ตำรวจเขาก็เขาก็อยากช่วยนะแต่ว่าแบบ ผมก็ไม่รู้นะ <laughs> เนี่ยพอเขามาขอเอกสารเอกสารอะไรพวกเนี้ย ซึ่งมันน่าจะอยู่ใต้เบาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ผมไม่ได้มันไม่ได้อยู่ที่ผมแล้วตอนแรกผมคิดว่าผมเก็บไว้ด้วยกันนี่จริงๆแล้วมันไม่มีนะครับน่าจะอยู่ใต้เบาะแล้วก็คงจะหายไปกับรถแล้ว ก็ ช่วยเหลืออะไรพี่ไม่ได้แล้วนะ <laughs> ผมได้ช่วยเหลือพี่ไปแล้ว อันนี้พี่ต้องช่วยเหลือตัวเองนะสู้ๆพี่เดี๋ยวเอามาเริ่มใหม่แสดงว่าเนี่ยเรามีอุปสรรคแล้วเรากำลังจะ เรามาถูกทางแล้วที่มีอุปสรรคเนี่ยเรากำลังจะสำเร็จนะครับรถหายที่นี่ไม่ต้องสืบนะเรียบร้อยทำอะไรไม่ได้ฮะ ยากไม่มีทางที่จะแบบเจอเลยอะ ผมเคยเห็น มันขโมยรถทีนึงต่อหน้าต่อตาเลยนะแต่ไม่ได้เห็นแบบตอนที่มันมันมันที่เขาจอดไว้แล้วมันก็ไปเอานะ ผมเห็นตอนมันเอาก็รีบเอาเข้าบ้านมันอะ เออผมเห็นผมแล้วผมก็ขับ ผมก็ขับไปส่งออเดอร์พอดีใช่ไหม ผมขับไปส่งออเดอร์พอดีแม่งรีบแบบ เปิดประตูเอาขึ้นเอาเอาขึ้นลิฟต์อะ <laughs> แล้วเอาขึ้นเอ่อ อะไรอะอพาร์ตเมนต์มันอะ พวกไอ้มืดนี่แสบจริงๆ รีบเปิดแบบยัด แต่รถมันคันเล็กไงลิฟต์มันใหญ่มันก็เลยแบบยัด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 ช่วยกันสองคน มันก็เอาขึ้นไปในข้างบนน่ะ แต่พอ มันเอาไปแล้วเดี๋ยวก็มันก็จะเอาไปพ่นสี พ่นสีแบบเลอะๆเทอะๆให้ให้เจ้าของเก่าจำไม่ได้แล้วมันก็ออกมาใช้เหมือนเดิม มันจะทำประมาณนี้นะไอ้พวกเนี้ย แสบจริงๆ